แต่แต่ตีเลี้ยงเสือนะ
ไม่ เออก็แต่คือไม่มีอ่ะ
อ่าแต่ว่าไม่มีเลสได้แล้วตอนนี้แกแกย้ายออกได้เลย
อย่าดูกูดูจีก็ดู
มาอ่า ใช่บังได้เป้ เอาละวันนี้ มาอยู่กับเวฟ เวฟเวฟโรยมาเอสมาตัวนี้
อืม
อยากได้กันนะนี่ตัวนี้จริง
ไอ้พวกเอวยังไม่ยังดิดลังอีทอด
อันนี้
ไอ้พวกไม่มีดิดลังอีเลย
จ่าย อันนี้เป็นเวฟร้อยยี่สิบห้าหัวเถิก
เออใส่ทำเลย
นี่หัวเถิกนะครับผมตัวนี้มันจะเป็นดัมเบรกหลังแต่ว่าเจ้าของให้มา ใส่ดิสเพราะว่านี่ ใส่แม็ก L ด้วย แม็ก L การบิด L ตัวสุดท้ายครับ ความกว้างล้อหลังนี่สองหนึ่งห้าล้อหน้าหนึ่งแปดห้านะครับ ก็ ไอตัวเวฟร้อยยี่สิบห้าตัวนี้นี่มันจะมี มันมี รู้สึกว่าเวฟร้อยยี่สิบห้า อาร์ ที่เป็นไอ้นั้นมันเป็นแม็กว่ะอ๋อมันเป็นซี่ลวดใช่ไหม มันเป็นซี่ลวดแล้วก็มีดิสเบรกหลังไอตัวนั้นเป็นตัวดิสเบรกจากโรงงานมานะครับ แต่ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ไม่มีดิสเบรกหลังมันจะมีดิสเบรกหน้านะครับแต่เจ้าของอยากได้ อยากได้ใส่ล้อ แอล เอส นี่ล้อ แอล เอส สวยมาก
ไม่ผิดจริงๆนะ
เออมันแหละเมน แล้วก็นี่ฮะเป็น จุดที่ตัดต่อใส่ ใส่ปั๊มหลังนะครับก็มีหลายคนแหละที่นำมา ตกแต่งใส่แม็ก L นะเพราะว่าแม็ก L นี่ดู มันหน้ากว้างนะครับแล้วก็ใส่ยางใหญ่ได้ทีนี้เนี่ยพอใส่แล้วมันก็สวยนะครับ ก็เป็นแม็กดั้งเดิมมันเป็นแม็กของยี่ห้อเอ็นไกนะครับเอ็นไกนี่ก็โด่งดัง ทำอะไรบ้างนะครับในการทำตรงนี้ ก็นี่ฮะ ลูกปั๊มหลังนะครับ บังก็ทำการนี่ เชื่อมอ่า เป็นเหมือน รังน็อตตัวเมียนะครับไว้ข้างในแล้วก็บิดเข้าไปนะครับเพื่อทำการยึด ก็ตำแหน่งก็คล้ายๆไอ้กล้องเดิมมันแต่ตัวอันคือมันมันติดกับปักเตาบาง
มันตัวบักตาวมันเตะกี่บักตาว
อ๋อก็คือถ้าเป็นตัวลาด อา ก็จะ
งบน้อยนี่งบน้อย
ปั๊มเบรกตัวนี้ จะอยู่ที่พักเท้าหลังนะครับฮะ
งบน้อย
อันนี้ก็ทำแบบงบน้อยนะครับ แต่เราจะฟันให้เยอะก็ได้นะครับบอกลูกค้าว่าทำแพงเราก็ก็ฟันไปเลยราคา <laughs> เพราะว่าบางคนทำทำน้อยนะแต่ว่าพอบอกลูกค้าบอกแพงเออนี่ก็แล้วแต่เทคนิคครับแล้วแต่เทคนิคเอามาดูเชื่อมอะไรกันบ้างนะครับ ของเดิมเป็นดัมเบรกก็มาตัดนะครับจากที่เป็นดัมเบรกเดิมก็เนี่ยตัดเชื่อมเพื่อให้มันยึดกับ ปั๊มตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ปั๊ม มันชนสวิงอาร์มเห็นไหมครับ ก็ทำการ เจียหลบนิดนึงนะครับ นี่ดูงานเชื่อมงานเชื่อม อันนี้ก็แบบงบน้อยแบบงบน้อย นี่เชื่อมแข็งๆเลย เดี๋ยววันนี้บังแก ได้เชื่อมวางตำแหน่งอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้บอกว่าจะไล่ลม ก็ถือว่าโอเคเลยครับสวยสวยสวย อันนี้เนี่ยบางคนอาจจะใช้เป็นแบบ แบบเป็นหลอดเหมือนรถแข่งก็คือตัดอันนี้ออกเลยนะครับแล้วก็หาอะไรมาอุดไล่ให้เต็มก่อนแล้วก็อุดเลยนะครับเป็นสั้นๆแบบนี้เหมือนของรถแข่งก็ได้เหมือนกันนะ ก็ได้เหมือนกันแบบนั้นเราก็ไม่ต้องใส่กระปุกนะครับ ก็โอเคแหละเป็น หัวเถิกนี่เขาก็แต่งกันเยอะนะ แต่งกันเยอะ ก็เป็นรถที่บิดติดมืออีกรุ่นหนึ่ง นี่ผมชอบตรงนี้มากแผงชาร์จ จะทำหน้าที่อุ้มหุ้มกล่องไฟไว้ด้วยเพิ่งรู้นะเนี่ย อันนี้เจ้าของน่าจะ ใช้แม็กแอลแล้วก็ใส่ยางเบอร์เล็กครับเพื่อให้นี่มันดูเห็นไหม นี่ดูครับมันจะ เห็นขอบล้นๆมา อ่ามันก็จะดูเท่ไปอีกแบบนึงครับมันจะเป็นดึงยาง ยางหน้าเป็นหกสิบเก้าสิบครับซีรีส์ยางแล้วก็ยางหลังเป็น เป็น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  เป็นเท่าไหร่เนี่ยหกสิบเก้าสิบเหมือนกันเอ้าเท่ากันนี่หว่า อันนี้ก็เห็นไหม คนแก่ๆเก่าๆเขาก็จะแต่งแบบนี้ ใส่ยางเล็กให้มันดึงหน้ายางออก แล้วมันก็ดูสวย ดูครับ เอาแล้วครับผม วันนี้ก็ มาติดตามผลงานครับ <coughs> บังได้ทำการ อ๋อนี่เปลี่ยนเปลี่ยนยางหลังกันเลย
นี่ยังไม่ดวงเขา
อ๋อ นี่ฮะ ลงดิสเรียบร้อยแล้ว นี่ดู เบรกตื้น
นั่น
โอเคเลย นิ่มเลยนะฮะ อันนี้เป็นปั๊มเบรกด้านหลังเป็นของนิสซินพอร์ตเดียว นะครับ แล้วก็นี่ไล่มาดู ออกมาตรงนี้ปั๊บเข้ามานี่นะครับแล้วก็ การดักนะครับการดักนี่ เห็นหรือเปล่าวะ นี่เห็นไหมเชื่อมดักนิดนึงนะครับตรงนี้เชื่อมดัก เพื่อกันไม่ให้มัน มันพับมาหน้านะครับ ไอเชื่อมดักนี่ดักแต่แต่ตรงนั้นใช่ไหม อ๋อแล้วก็ด้านหลังนี่มันจะติดไอ้นี่อยู่แล้วนะครับนี่ติดตรงนี้ มันก็เลยไม่ต้องเชื่อมดักนะครับนี่มันติดตรงนี้ เห็นไหม เดี๋ยวมาดูโดยรวมครับเวฟ S หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โอ้ยบทไรดิลังเลยด้วยนะ
เต็มเลย
เออ
อยู่ที่คนว่างนะ
โอ้ช่วยช่วยช่วย นี่ดูบัง
ครับพี่
บังจัดไปอย่างสวยอะล้างรถเก็บงาน
อยู่ที่คนว่างกันนี่
ใช่ไม่ธรรมดาครับบัง กล้องมาแล้วกล้องมาแล้ว
เออจัดไปเลยเอล ยกโลไปเลย
เฮ้ยจะได้เอวเราอ่ะ
เซอร์เอลยกโลที
กล้องมาแล้วกล้องมาแล้วกล้องมา
เอ้ยจัดจี
โอ้นี่กรอบเตะต่างกันเลยใช่ไหม
กล้องกล้องติดรถแต่ว่าไม่ล่าง
สวยสวยนะตัวนี้นี่เห็นไหม ถ้าใครอยากมาทำก็
นี่แต่ว่า แต่ว่าลงทุนน้อยก็บิ๊ก
มีคนถามคนถาม
ลงทุนปั๊มคนที่แดงหรือว่าที่ดำด้วยเลย
อืมสวยเลยนะ
อืม
สีแดงวะ
ด้วยนั่นเลยเราชอบนั่นเลยปั๊มที่แดงนี่เราขึ้นก้อนได้ใหญ่
อืม บริการดังญาติมิตรครับร้านนี้แต่ว่าคิดเงินแบบคนไม่รู้จักครับก็มามา
ไม่รู้จัก
<laughs> ไม่มีคนตามมาแล้วไอ้มาตามก็บังว่ามาตามเลยบริการดังญาติมิตรทีนี้แต่ว่าคิดเงินแบบคนไม่รู้จักเลย
ซึ่งไอ้นู่ ไอ้นู่เราตั้งไอ้ไอ้ตาวานะ
ครับ
กงไอ้เด็กน้ำไอ้เด็กครับ กับพี่นั้นป่าตองนั้น
อ่า
อืม แม่นุ่งบอกเลยเอาเลย
เอาเนอะ
เออเราเสือไอ้นุ่งทำงานเลยไอ้นุ่งเราเสือกล้องไอ้นุ่งมาเลย
เนี่ยกรอบเตะเดิมมันดีเนี่ยนะมันใจลงใจลงมัดอ๋อแล้วก็กระปุกนี่นี่ซ่อนไว้ตรงนี้กระปุก
อืม นี่
นี่นี่เห็นไหม หรืออาจจะไล่แบบเป็นหลอดเหมือนรถเข็งก็ได้นะครับถ้าใครอยากจะทำแบบนั้น
เออเป็นรถก็ช่วยเสื้อเกต
แต่นี่คือมันเติมน้ำมันง่ายนะครับเวลา service เติมน้ำมัน แล้วก็ต้องแกะ fairing ตาเหมือนตัวตัวเวฟรอยมาอัน ปั๊มมันนะมันอยู่ไหนอ่ะมันยบอยู่ข้างในเหรอ
ไอ้นี่ เออมันยกอยู่ข้างในนี่
ก็ต้องแกะกรอบเหมือนกันใช่ไหม
ไอ้นี่มันเสือปักเท้าได้เลยมันตามไปจับติดแต่ปักเท้านี่เลย
อ่า
จ่ายแบบวันนี้
เหลือเหลือตึงไงปั๊มปั๊มน้ำมันมันอยู่เรือปั๊มปั๊มปั๊ม
ปั๊มน้ำมันติดกับปักเท้าล่างเลย
อ๋อก็คือใช้จากตาน้องได้เลย
นี่ติด ติดแต่ปักเท้าล่างนี่เลยไอ้คันเบรกมันจะเฉียมาปะนี้
อ๋อ อืม
เวลาเรากดมันใช้ดันใช้รุนดันนะ
ผมก็ไม่เคยเห็นจังๆตีตัวนั้น
เออเราเห็นเลยเราเราว่าง
อ่าอ่าอยากกันนะตัวนั้นนะ
อืมเร่งไม่ค่อยซื้อ
อ่ามันมันจะมีเวฟร้อยยี่สิบห้าอาร์คล้ายๆแบบนี้ครับดิดหน้าดิดดังเลย
ไอ้นี่แต่ว่าด้วยนี่ก็บิ๊ก แต่ว่าเป็นวัยรุ่นเนี่ยไหมต่อให้ยาเจาะเลยแล้วก็ใส่ขวดตรงนี้มันว่าจะอย่าด้วยนั่น
เออช่วยนะ นี่ใส่อยู่ปะนี่
เออด้วยนั่นเลย
เออก็ช่วยช่วย
เจาะ เวลาเติมน้ำมันก็นั่น
อืม
ไอ้ก้อนเจาะมันด้วยนั่น ไอ้นี่ยังวะ
เออถึงติดตรงนี้นะ
สั่งพวกนี้ปะนั้น
ไอ้ก็ตั้งใจงานนี้
เออว่ายังไงด้วยจริงๆมีรถยนต์อะไรว่างปั๊มด้วยด้วย
ก็นี่ครับส่งงานครับจบไปติดตั้งดิสหลังนะครับผม เป็น แม็ก แอล นะครับ แม็ก แอล
ด้วยนั่นแต่ว่าว่างดี
พอดีมีน้องถามมาว่าอยู่ตรงไหนนะครับร้าน อยู่ อ่าตรงข้ามกับเนี่ยสนามโกคาร์กระทู อยู่ฝั่งปั๊มปตท กระทูที่ที่สร้างใหม่นะ
เบื่อเย้ยเหยียดแม่
ก่อนขึ้นป่าตอง ก็เข้ามาอุดหนุนจุนเจือได้ครับผม รับงานทุกประเภทอยู่แล้ว นะครับ
เลี้ยงป้ามาเว็บโรจิมาไอ้
โอเค ดูด้านนี้
โรจิมาไอ้แต่ว่าตกหลักไปเลยแต่ว่า
ก็ส่งงานแค่นี้แล้วกันนะครับผม
บ่ไป
ติดตั้งดิส
ทำทำโกลินี่ช่วยเลย ดังดีว่าต่อสู้พวกนี้แล้ว
นะ
เออใส่โกลิอย่างเดียว
โอเคครับ เสร็จส่งงานครับผม
โอ้ยนั่นเราเป็นเรื่องของแบบนี้
เวฟร้อยยี่สิบห้าหัวเถิกหรือว่าเวฟ เอส ร้อยยี่สิบห้า
โอ้
ติดตั้งดิสนะครับ